แม่อาร์ตเชื่อเรื่องกรรมนะคะ กรรมถ้าเรากระทำไปเรื่อยๆนะคะ จะส่งผลไปเอง ไม่ต้องไปเครียดคัดว่าเร่งกรรมนะลูกทำดีไม่ต้องไปคิดว่าเมื่อไหร่จะได้รับผลของกรรมนั้นนะคะ ตถาคตตรัสว่ามีแค่สักแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเหมือนพระสูตรด้ามขวานนะคะ เราไม่ต้องไปคอยสังเกตว่าขวานมันจะเริ่ม ด้ามขวานมันจะบินมันจะเริ่มสึกไปเมื่อไหร่นะคะทำไปเรื่อยๆ ผลมันจะออกมาเองตามเหตุปัจจัยตามเวลาที่เหมาะสมนะคะแล้วก็จะได้เดินมรรคไปด้วยในพระสูตรที่เดินมรรคที่ ธรรมะขั้นสูงด้วยก็คือสักแต่ว่าสักแต่ว่านี้ทำได้ไม่ง่ายนะคะ พระสูตรสักแต่ว่าเนี่ยตอนนั้นพระตถาคต ถ้าแม่อาจจำไม่ผิดเนี่ยจะเหมือนแบบว่ามีคนแก่มาถามธรรมะพระพุทธเจ้าว่าเขาเป็นคนแก่แล้วเขาจะเดินมรรคได้ยังไงแบบว่าให้สามารถ บรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว เพราะว่าเขาแก่แล้วเขากลัวเขาตายเร็ว พระสูตรพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ไปทำสักแต่ว่านะ เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้ดมกลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่น ได้ลิ้มรสสักแต่ว่าได้ลิ้มรสแล้วก็ทำอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยสักแต่ว่าให้หมดเลย แล้วก็ปรากฏว่าคนนั้นน่ะในสมัยพุทธกาลเนี่ยสามารถหลุดพ้น เดินมรรควิธีนี้สามารถหลุดพ้นได้เลย ในขณะที่เป็นผู้มีอายุแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกันเราปฏิบัติความดีเนี่ยไม่ต้องไปนั่นลูกทำไปเรื่อยๆนะคะ ความดีส่งผลแน่นอนนะคะ กรรมส่งผลแน่นอนนะคะไม่ต้องไปเครียดค่ะนะลูกแม่อาร์ตให้กำลังใจทุกคนนะคะ ในการใช้ชีวิตนะลูกนะ